จะโทรหาฟอสนะครับ และคำที่ได้คือ
เจ็บเมื่อไรก็
โทรมานะโทรมา
ไม่
ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
มันมันมันมี conflict อยู่น้องมันไปเพิ่งไปงานอีเวนท์ที่ชลบุรีมาเซ็นทรัลชลบุรีแล้วมันอยู่ๆก็มีเพลงเปิดขึ้นมาแล้วน้องมันก็เต้นเราลองถามมันดิ
อุ้ย
เฮ้ย ไปเต้นอะไรบนเวทีน่ะเป็นไวรัลเต็มไปหมดเลย
พี่คิดคิด
แล้วร้องเพลงอะไร
รู้ได้ยังไงอ่ะ
พี่คิดพี่คิดเป็น
เด็ก gmmtv
พี่คิดเป็นหุ้นกับ gmmtv ใช่ไหมพี่
ไม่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 รู้แค่ของฟอสไงเพราะเชียร์น้องอยู่
ผมเอา ผมเอาสั้นๆเลยนะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวนะมันทำงานอยู่ด้วย
โอ้ยเพลงมาก
อุ้ยมาใช้เพลงใครอะค่ะ เคครับ
บอสบอสรับหน่อยบอส เขาอยากโปรโมทเพลงแหละให้เราฟังเพลงไปฟังได้เพลงนี้พอ
ฉันคงจะโชคดี กว่าใคร เธอเป็นคนที่ใจ พูดว่าดี
โทรหาฟอยแล้วเหมือนได้ยินบุ๊กเออ
อ๋อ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 
ได้ยินบุ๊ก
พี่วาได้ไหม
เออโทรหาพี่ว่าไปโทรหาพี่วาก็ได้
เออพี่วา เออ
แต่แต่ไม่แน่ใจว่าจะรับหรือเปล่าเพราะพี่วาประชุม
พี่คิดดูตารางทุกคนเลย
จะลอง
ประชุมแล้วอะล่าสุด
เราจะลองป่ะ
รู้ขณะที่ว่าประชุมอะ
จะลองดู
ลองลองดูลองดู
เออ
มันเป็นเวลาที่แบบ อาจจะทำงานช่วงนี้เป็นเวลาแบบเป๊ะ
ทำงาน
ได้อยู่ไม่เป็นไร
ๆเออทำงานอยู่
จะทำงานอยู่นะครับ แล้วก็พี่วาก็คงจะติดประชุมอยู่นะครับ
และพี่วาด้วย
ใช่ครับ
ก็ ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษที่โทรไปรบกวนฮะ
ขอโทษที่รบกวนครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเจ็บเมื่อไหร่
ก็โทรมานะโทรมา อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน